สวัสดีครับผมเจมส์ครับในคลิปนี้เจมส์ขอแนะนำวิธีการ Solo เพลงแกล้งครับของวง Silly fools ครับไหนๆก็ขอ Silly fools กันมา เยอะแล้วจัด Silly fools กันยาวๆไปเลยนะครับเพลงนี้นะครับจะจูนสายเป็น E flat นะครับ เป็นต่ำลงครึ่งเสียงนั่นเองครับ E flat นะครับและจะอยู่ในคีย์ G นะครับผมและ จะเล่น pentatonic เหมือนเดิมนะครับจะใช้ pentatonic เยอะนะครับ ใน shape ของ shape E shape E minor นะครับผมจะเป็นอย่างนี้ครับ และเสียงที่ได้และ shape ที่ได้ก็จะออกมาเล่นอย่างนี้ครับใน lick แรกนะครับก็จะเล่น อย่างนี้นะครับผม ดันสายที่ช่องที่13สายที่2นะครับ ปล่อยลง12 13 12แล้วก็12ครับช่อง12สายที่3เสียงก็จะเป็น และจะมีการเล่นข้ามสายใน ระบบของ pentatonic นะครับก็คือเล่นที่สายที่6ช่องที่10นะครับผม เล่น ข้ามสายลงมาหาช่องที่12สายที่5นะครับ สไลด์มาหาช่องที่14แล้วก็จะเล่นที่สายที่4ช่องที่12สไลด์มาหาช่องที่14เช่นเดียวกัน แล้วก็จะเล่น สายที่3ช่องที่14สลับกับ ช่องที่12ครับ เสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ไปหาช่องที่16ครับ แล้วก็จะมาเล่นที่สายที่4ช่องที่12สไลด์ไปหาช่องที่14เล่นเหมือนเดิมครับ สไลด์ไปหาช่องที่16แล้วก็จะกดที่ช่องที่12สายที่4สไลด์สายที่2ช่องที่12ไปหา ช่องที่10ช่องที่15นะครับ เสียงก็จะเป็นอย่างนี้ครับรวมๆ ครับ นะครับ หลังจากนั้นก็จะเล่นสไลด์จากช่องที่ 15 นะครับในสายที่ 2 ไปหาช่องที่ 17 สาย 1 ช่องที่ 17 สลับกับช่องที่ 15 แล้วก็มากดที่ช่องที่ 17 สายที่ 2 ดันสายช่องที่ 19 ดันให้มีลักษณะครึ่งเสียงนะครับ แล้วก็มาเล่นที่ช่องที่ 17 ไหลมาหาช่องที่ 15 ช่องที่ 17 สายที่ 2 15 สายที่ 1 และช่องที่ 17 นะครับ แล้วจะเล่นที่ช่องที่ 20 กับ 19 นะครับ สายที่ 1 ดันสายที่ช่องที่ 20 ปล่อยลง 19 20 19 สายที่ 2 ช่องที่ 20 สายที่ 19สายที่ 3 ช่องที่ 19 ครับ แล้วก็จะสไลด์ที่ช่องที่ 10ช่องที่ 17 นะครับ มาหาช่องที่ 14 และ 12 แล้วก็ขึ้นมาเล่นที่สายที่ 2 ช่องที่ 15 สไลด์ไปหาช่องที่ 19 17 15 13 12 13 สไลด์ไป 15 แล้วก็มาเล่นที่ 12 สายที่ 3 ครับ ตัว G เสียงก็จะเป็น เล่นกีตาร์ให้สนุกนะครับผม คลิปหน้าพบกันกับ Silly Fools อีกครับผม